ก็กำลังมาแล้วครับมาจากด้านนี้ โอ้นี่ของ TPI ครับเป็นรถของ TPI หัวรถจักร จะไม่เหมือนใครครับ เป็นขบวนรถสินค้าครับ จะเคลื่อนที่ จะไม่เร็วมากนะครับ มีกี่ตู้ครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดผมนับ หลุดไปป่ะสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ โอ้ขบวนรถ สินค้า TPI ครับมีทั้ง คอนเทนเนอร์เล็กคอนเทนเนอร์ใหญ่ แล้วก็ ตัว คล้ายๆเป็นแท้งเป็นถังผมไม่แน่ใจว่าบรรจุอะไรนะครับน่าจะเป็นพวก ถ้าไม่เป็นปูนผงก็เป็นปุ๋ยชีวภาคน้ำนะครับนะฮะ ก็ที่จุดตรงโคราชครับโรงแรมปัญจดารา